We have loved these people since the day we arrived.
เมเจอร์จัดเต็มภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ พร้อมด้วยความสุขสุดฟิน กลับมาอีกครั้งกับการกินป๊อปคอร์นในโรงภาพยนตร์ เริ่มด้วย Eternals ฮีโร่พลังเทพเจ้าซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์เรื่องล่าสุด ที่จะพาคุณไปพบกับทีมสุดทรงพลังของจักรวาลมาเวล มหากาพย์อันยาวนานของเหล่าเทพอมตะ ที่รวมตัวกันเพื่อปกป้องมวลมนุษย์จากศัตรูร้าย เข้าฉายในระบบ IMAX จอยักษ์ ระบบ 4DX กับ 17 Special Effect สมจริง ระบบ GLS Giant Laser Screens คมชัดทุกอณู ด้วยเครื่องฉายเลเซอร์ และในระบบปกติ
Michael Bryce was trying to put his past behind him.
You need to forget bodyguarding. Repeat after me. No bodyguarding.
ตามด้วย Hitman's Wife's Bodyguard แสบซ่าแบบว่า
Then he got pulled back in
Bodyguard 2 ผนึกกำลังความฮาความมันกระจาย
to protect this homicidal nutbag's wife.
เมื่อไมเคิล ไบรซ์รับบทโดยไรอัน เรโน สุดยอดบอดี้การ์ดเลือกที่จะพักงานของตัวเองเพื่อรักษาสภาพจิตใจ แต่แล้วเขากลับถูกโซเนียคิดเคสแสดงโดยโซมาฮาเยกภรรยาของมือสังหารรุ่นใหญ่ หลอกให้มาทำภารกิจช่วยตามหาสามีที่โดนลักพาตัว ปิดท้ายด้วยภาพยนตร์ไทยอารมณ์ดีส้มป่อย เรื่องของสาวโสดสุดรั่ว หญิงสาวผู้ลบภาพเอื้องเหนือ ผู้เรียบร้อยฉบับต้าต่อนยอน ให้กลายเป็นคนตรงไปตรงมา กับภารกิจพิชิตใจผู้ชายที่เวอร์วังที่สุด เอาใจคนนอนดึกกับรอบฉายดึกสุด 22:30 น.ที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex ทุกสาขา
สนับสนุนโดย Major Cineplex Sharing the World Best Entertainment Dreams ร่วมสร้างฝันบันเทิงระดับโลก
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ